เทคนิคง่ายๆที่ช่างไกลบ้านเอามาฝากทุกท่านนะครับ ก็คือ บางคนอาจจะ เปลี่ยนก็ แค่ให้มันผ่านๆไปนะครับ แต่ผมก็ ทำตามที่ประสบการณ์และเคยแก้ไขมาสังเกตมาบ้างจากการเทคนิคการเปลี่ยนผ้าเบรกรถยนต์บ้างอะไรบ้างนี้ ผมก็เลยคือ หลังจากที่ผมใส่ผ้าเป่าลมทั้งหมดนะครับ ผมก็เอา กระดาษทรายเนี่ยเบอร์สามร้อยยี่สิบก็ได้ หรือเบอร์หกร้อยก็ได้ครับขัดในดุม เผื่อจะลบเส้นลบไหลสนิมอะไรออกเนี่ยขัดตรงนี้ขัดเข้าไปเลย ให้เป็นเบอร์ประมาณนี้แล้วก็ โซเน็กครับ โซเน็กหรืออะไร ดับเบิลยู ดี อะไรก็ได้นะครับ มี ฉีดเข้าตรงนี้ครับจุดหมุนเนี่ย จะมี ตัวห่างๆเลยนะโซเน็กฉีดเข้าไปตรงนี้แล้วก็โยกโยกโยก มันจะได้แบบช่วยคล่องอีกหน่อยนะแล้วท้ายสุดก็คือจาระบีนะครับ ใส่ไปเลยครับสองมุมนี้นะครับ ก็สำหรับบางรุ่นที่รถรุ่นเก่าอะไรเงี้ยที่เขา ตั้งแบบดุมมันกินลึกๆมันจะปรับเบรกเยอะมันก็จะ ลดการเสียดสีครับของ ตัวเนี้ย ตัวสปริงเนี่ย ที่จะไปโดนกัดแกนดุมเนี่ยตรงเนี้ย ช่วยได้เยอะนะครับ ดังซิ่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 งตอนที่เราหมุนล้อสังเกตดูครับ นี่แหละครับ เทคนิคเล็กน้อยที่หลายคนก็อาจจะรู้นะครับเอามาฝากกันหากถูกใจ ช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับสวัสดีครับ